สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่รถยนต์ Unity คุณเคยเห็นขีปนาวุธที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเพียงแค่มองหรือเปล่า คุณพร้อมหรือยังที่จะพบกับพลังทำลายล้างที่ดีไซน์ภายนอกก็บอกชัดแล้วว่า ฉันมาทำลาย เตรียมตัวให้ดีเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปดูระเบิดนำวิถี GPS รุ่นใหม่ของเกาหลีปี สองพันยี่สิบห้า แบบเจาะลึกด้านภายนอกเท่านั้น นี่ไม่ใช่ระเบิดธรรมดาแต่นี่คือขีปนาวุธ เพียงแค่เห็นภายนอกก็บอกได้เลยว่า นี่คือคำจำกัดความใหม่ของคำว่า อาวุธทำลายล้าง มาเริ่มกันที่การออกแบบสุดโฉบเฉี่ยวของมันก่อนเลย คุณเคยเห็นอะไรที่ล้ำยุคและตัดลมได้ขนาดนี้ไหม ดีไซน์แหลมคม ลู่ลม เหมือนกับว่ามันสามารถผ่าผ่านอากาศได้แบบไม่มีแรงต้าน ส่วนหัวของมันเรียบเนียนเหมือนใบมีด เมื่อพุ่งเข้าหาเป้าหมายเสียงยังตามไม่ทัน ตัวบอดี้เคลือบด้วยคาร์บอนที่ทนต่อความร้อนสูง ทั้งพรางตัวจากเรดาร์และทำให้มันดูราวกับยานอวกาศ รู้ไหมว่าแผ่นสามเหลี่ยมเล็กๆ บนตัวเครื่องนั้นไม่ได้ใส่มาเพื่อความสวยเท่านั้น แต่มันคือเสาอากาศที่รับคลื่น GPS และระบบโซน่าขั้นสูง เมื่อพูดถึงประวัติ เกาหลีเริ่มโครงการนี้ในปี สองพันสิบแปด ผ่านการทดสอบลับนับครั้งไม่ถ้วน จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบห้า มันก็เผยโฉมในแบบที่ทำให้โลกต้องตะลึง มันมีความยาวประมาณ สามจุดห้า เมตร และน้ำหนักราว ห้าร้อย กิโลกรัม แต่น้ำหนักไม่ใช่ปัญหาเพราะครีบเล็กๆ ที่ติดอยู่ใต้เครื่องช่วยควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำ เหมือนมีนางฟ้าคอยชี้ทางในอากาศ คุณเคยเห็นขีปนาวุธที่ทุกมุมดูเหมือนงานศิลปะไหม นี่ไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันคือผลงานวิศวกรรมชั้นสูงของโลกยุคใหม่ แล้วคุณล่ะพร้อมจะเจอกับเทคโนโลยีแบบนี้หรือยัง แค่เห็นภายนอกก็รู้ได้ว่ามันไม่ใช่แค่ระเบิดแต่มันคือสัญญาณของอนาคต